วันนี้ช่างซ่อมจักรนะครับ นี่ผมจะพามาดูต้นกล้วยที่มันไม่สบายมันป่วยนะครับ ต้นนี้มันเหมือนจะตายพายรากเน่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมา หลายคนนะครับที่ปลูกกล้วยนะครับ แล้วก็มันไม่โตเหมือนกับไม่โตสักทีนะครับ ใบเหลืองนะครับ แคะแกนนะครับ ไม่โตสักทีบางคนรดน้ำแล้วก็ยังไม่โต เหมือนกับต้นนี้นะครับ กล้วยหอมต้นนี้ที่ติดลูกนะครับ นี่ ต้นนี้เคยเป็นนะครับ ผมก็รักษาหายมาแล้วนะครับ เพราะว่าพอเขาเป็นลูกก็เลยหวีไม่เยอะ เพราะว่าเขาผ่านการไม่สบายมานะครับ ตอนนี้เขาก็แตกหน่อมา ก็ขุดหน่อไว้ฝากเพื่อนไปหน่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ต้นที่ผมทำแล้วมันผ่านผ่านจุดตายมานะครับ ส่วนมากจะตายนะครับ หรือเป็นลูกแล้วก็ตายพายนะครับ นี่นะครับ ต้นต้นนี้ก็ผมทำมาแล้วนะครับ นี่ ต้นนี้ผมทำมาแล้ว นี่เพิ่งทำนี่รอยทำนะครับ นี่ที่รอยรอยที่ผมทำนะครับ มันก็ขุดตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้หน่อมันก็เริ่มแตกมา นี่ตอนที่ตายขึ้นมาก็จะตายอย่างนี้นะครับ นี่นี่ต้นนี้ เดี๋ยวจะขุดดูตรงนี้อยู่นะครับ รอยรอยตรงนี้ก็เป็นรอยที่ทำมาตอนนี้ พอทำเสร็จแล้วผมก็ตัดหน่อต้นที่มันเหลืองนะครับ มันก็แตกยอดออกมาประมาณนี้นะครับ ต้นนี้กำลังทำใหม่นะครับ ต้นนี้มันอาการหนักครับทำวันนี้นะครับ พอดีผมถ่ายแล้วกล้องมันร้อนมันตัดนะครับ ว่าจะได้อธิบายให้ฟังชัดๆนะครับ นี่ตรงรากที่เราขุดออกมานะครับ มันก็จะเจอประมาณสิ่งนี้นะครับ เป็นรอย เป็นรูมดบ้าง มีตัวอ่ากิ้งกือชอนชัยเข้าไปอยู่นะครับ มดมดตัวดำๆไปทำรังอยู่นะครับ มดพวกนี้นะครับ นี่นี่นี่ไปทำรังอยู่ในลำต้นนี้ ผมก็ขุดตรงที่มันเน่ามันรูของมด แล้วเราก็ใช้เสียมนะครับ ขุดขุดขุดดูตรงไหนเป็นโพรงเราขุดเติมดินเข้าไปให้เต็มนะครับ เราเติมดินเข้าไปให้เต็ม แล้วก็เอาน้ำมาเทลง ให้ดินมันไหลลงไปในรูที่มันเป็นโพรงนะครับ เราเอาน้ำมาเทลงให้ดินไหลลงไปในรูที่มันเป็นโพรง เดี๋ยวเราก็จะเติมดินอีกนะครับ ตรงนี้ตอนผมมาตอนนั้นผมยังทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เขาก็เริ่มแตกยอดแล้วนะครับ แต่ก่อนนี้เขาจะเหี่ยวนะครับ เหี่ยวใบแห้งๆอยู่นะรอยแห้งๆนี้ ตอนนี้เขาเริ่มมียอดใหม่ขึ้นมาแล้ว อ่อนๆนะครับ นี่ก็มียอดใหม่ขึ้นมา แต่ยังไม่ได้เติมดินนะครับ พอดีรีบกลับกรุงเทพก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ นี่นี่นี่ตรงนี้เห็นนะ ท่านผู้ชมนะครับ ขุดต้นต้นใหญ่นี้ก็จะทำนะครับ ต้นต้นใหญ่นี้ ต้นใหญ่นี้มัน ดูมันเน่าอย่างนี้นะครับ ดูฝั่งนี้ครับดูฝั่งนี้ผมเอามีดสับออกมาให้ดูแล้วนี่ นี่นะครับ แบบนี้ยังไงก็เป็นลูก ไม่ได้นะครับถึงเป็นก็ประมาณสักบีสองบีสามบีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องทำต้นนี้ให้ดูนะครับ แล้ว ต้นต้นนี้ผมก็เพิ่งทำวันนี้นะครับนี่ทำ ทำเสร็จไปวันนี้นะครับก็เติมน้ำเติมดินเข้าไปนะครับก็ขุดดิน ข้างบ่อนะครับ ตรงนี้ก็มาตัดหญ้าด้วยนะครับวันนี้นี่ ฝั่งนู้นยังตัดไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวต้องไล่ตัดฝั่งนี้ เดี๋ยวผมมา พูดให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่างซ่อมจักรวันนี้มาปราบมา กล้วยที่เป็นตายพลายหรือ แต่ว่า มีมีลูกแล้วตายนะครับ สาเหตุนะครับท่านผู้ชมเอาสาเหตุหลักๆนะครับถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับที่ต้นเน่าตายเหมือนกับหัวนี่เหมือนกันนะครับนี่นี่ที่ผมขุดออกมานะครับนี่ นี่มันก็จะเป็นหัวเน่าแบบนี้นะครับ นี่เป็นโพรงแบบนี้นะครับ เห็นไหมเป็นโพรงเข้าไปแบบนี้รับรองตายนะครับ ถ้าเรามารักษาแบบนี้มันก็ช่วยได้ประมาณดีเลยแหละนะครับ แล้วก็รอดตายต้นใหญ่แล้วก็มีลูกได้ด้วยนะครับตอนนี้กำลังอัดดินเข้าไปนะครับ เอาเริ่มต้นนะครับอธิบายก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ ต้นไหนที่เป็นขุด ออกมาเลยนะครับขุดออกมานี่ดูรากมันเลยนะครับ นี่เห็นไหมถ้าโยกโยกอย่างนี้นะนะครับต้นนี้ ถ้าโยกโยกอย่างนี้นี่นะครับเดี๋ยวจะ เปิดให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับนี่ถ้าเป็น โยกโยกนะครับดูรากมันโยกโยก เดี๋ยวจะขุดให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีก คือสาเหตุที่เป็นส่วนมากนี่ครับบางทีเราปลูก ขุดดินไม่แน่น อัดดินลงไปไม่แน่นหรือโดนน้ำท่วมนะครับ พอพอประมาณสองอย่างนี้แล้วมันก็จะมีมดมีอะไรเข้าไปอยู่มีกิ้งกืออะไรเข้าไปอยู่ ชอนชัยกินต้นเน่านะครับคราวนี้เพราะว่ามัน มดมันก็มีความสามารถนะครับมีปากมีฟัน อาจจะกัดเจาะรูเหมือนกับที่ผมถ่ายให้ดูนี่ครับนี่ กัดเจาะรู ท่านผู้ชมก็ขุดลงมาเลยขุดต้นกล้วยนี้ลงมาแล้วก็ดูรากมันนะครับพอดูรากมันแล้ว ท่านผู้ชมก็ เซาะตรงที่ ด้วงตรงที่หนอนหรือมดเจาะกินออกปลูกลงไปใหม่เลยแต่อัดดินเข้าไปให้แน่นเหมือนกับต้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดใบออกนะครับใบมันเริ่มเยอะผมเพิ่งทำเมื่อเสร็จเมื่อกี้นี่พอดีโทรศัพท์ผมมันร้อนมันตัดเดี๋ยวผมจะทำต้นนี้ให้ดูนะครับ เอาแบบละเอียดเลยนะครับวันนี้ นี่ มันโยกโยกไหม เดี๋ยวจะขุด นะครับ ขุดดูเลยนะครับ รู้เลยว่าข้างล่างมันโพงแล้ว อือหือ เราจะขุดทิ้งก็ได้นะครับหรือจะปลูกต่อก็ได้นะครับ รากเขาโดนนะครับ รากเขาโดนกิน ข้างล่าง ไปเยอะแล้วนะครับ กล้องจะสั่นทั้ง ถ้าอย่างนี้ ยากนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ นี่ครับตรงนี้มันเน่านะครับ มันลามไปต้นนั้นหรือเปล่าครับต้นนี้ข้างๆกัน มันยังไม่ลามนะครับ แต่ถ้านานๆมันจะลามนะครับ มันจะเป็นโพรงอยู่ข้างล่างนะครับ พอมันเน่าแล้ว มันละลายเป็นน้ำมันก็จะเป็นโพรงออกไปพวกมดพวกอะไรก็เข้ามาอยู่ มันก็จะทำให้ต้น ข้างๆนะครับติด โรครากเน่าไปด้วยนะครับ เราก็ขุดออกนะครับแล้วก็อัดดินเข้าไปนะครับ แล้วเราเช็คดูต้นนี้ก่อนว่ามันเน่าไปถึงต้นนี้ไหม ดูโพรง เติมน้ำ นะครับ พอมัน มีโพรงแล้วก็จะมีมด มีพวกอ่ะ เห็นไหมต้นนี้เห็นไหม มันสู้ไม่ไหวนะครับมันตายเลยนะครับมันจะตายนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้น่าจะรอดนะครับมันยังเหลือหัวมันอยู่นะครับ นี่มันเป็นโพรงเข้าไปตรงนี้นะครับ เพราะว่า กล้วยต้นนี้มันเน่าแล้วรากที่มันเดินไปมันก็เป็นโพรง แล้วก็บางทีก็มีพวกหนูพวกอะไร ขุดรูเข้ามาใกล้ๆรากมันนะครับก็ พอรังหนูมันล้างแล้วก็มดมันก็เข้ามาอยู่ พวกสัตว์ก็เข้ามาอยู่มันเกิดเชื้อรานะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับจากการวิจัยของผมนะครับ เดี๋ยวก็จะเติมน้ำนะครับ เสียมมา ยัดดินลงไปนะครับ ตรงที่ใกล้ๆรากกล้วยนี่อย่าให้มีโพรงแล้วกันนะครับทำยังไงก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเอารากเก่าใส่ลงไป มัน มันพอมันเน่ายุบตัวแล้วนะครับมันก็จะเป็นโพรงนะครับ แล้วเราต้องเติมดินนะครับ คราวนี้เราหน้าที่ก็เติมดินนะครับ ต้นนี้เนี่ยรอดตายแล้ว ถ้าไม่เอาออก ต้นนี้นะครับจะพลอยโดน โรคไปด้วยนะครับ ก็นะครับก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดก็ มีเจอปัญหาแบบนี้ก็ลองเอาไปทำดูนะครับน่าจะไม่ยุ่งยากนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มงามแล้วนะครับดูภาพรวมๆนะครับ ตอนนี้ก็มาตัดหญ้าตรง
นี่แหละครับ ชีวิตเกษตรมันก็ประมาณนี้นะครับ มันก็จะอยู่ ใต้ร่มไม้บ้างกลางแดดบ้าง อาจจะหน้าตาดำนะครับ ไม่ขาวใสเหมือนกับทำงานอยู่ในห้องแอร์นะพี่น้อง วันนี้ก็มารักษาต้นกล้วยที่เป็นกล้วยที่มันไม่โตนะครับ ในรากของเขาเวลาเราขุดลงไปเราก็จะไปเจออุโมงค์นะครับ ไปเจอโพรงที่อาจจะเป็นต้นกล้วยต้นแม่มันตาย รากมันก็ ย่อยสลาย มันก็เป็นโพรงอยู่ข้างล่าง แล้วก็ทำให้ต้นที่ ลูก ไม่โต เพราะว่ามันเป็นโพรงดินมันไม่แน่น อัดดินไม่แน่น วิธีแก้ง่ายๆ ท่านผู้ชมก็ เอาเสียมขุดลงไปตรงที่โพรงแล้วก็ เติมดินลงไปอัดดินให้แน่นๆ มันก็จะช่วยได้นะครับ ไม่ต้องไปหาปูนหาอะไรใส่หรอกครับ เพราะว่าผมทำมานี่รอดตายมาแล้วหลายต้นนะครับ สูตรง่ายๆของ คนทำเกษตรมือใหม่เหมือนผมนะครับ แต่ผมอยู่กับมันแล้วก็ผมก็ศึกษาหาความรู้จากต้นกล้วย เพราะว่าเราอยู่กับต้นกล้วย ต้นกล้วยก็จะสอนเรา ถ้าตรงไหนมันเป็นอาการอย่างไงเราก็ ขุดดูตรงนั้นแหละครับ ถ้าต้นกล้วยมันไม่โตไม่งาม ลองขุดดูที่รากมันสิครับ ถ้ารากเขา เป็นรากที่เขียวๆใสๆนะครับ ไม่มีดำจุดอะไรนี่ รับรองพี่น้อง รับรองว่า งามแน่นอนครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะขอนั่งเซามีแหงพักผ่อน สักหน่อยนั่งพูดอยู่คนเดียวเหมือนกับคนบ้านี่แหละครับ เพราะว่าผมชอบพูดกับต้นกล้วยเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ ปลูกมาก็ สงกรานต์ปีที่แล้วมันน่าจะครบปีแล้วนะครับที่เราระดมปลูก ไป เรื่อยๆนะครับก็น่าจะครบปี ก็มีเยอะนะครับดูบางหลุมมีต้นนี้มีต้นเดียว อันนี้มีสี่แล้วนะครับ อันนี้ก็มีสอง อันนี้มีสองอันนี้ก็มีหน่อขึ้นมาแล้ว นะครับ ต้นเดียว มีน้อยนะครับเพราะว่าต้นเดียวคือปลูกล้าปลูกล้าล้าช้าที่สุดละ อันนี้มีสี่มี ห้านะครับ อันนี้มันก็ยังมีอีกเยอะนะครับเพราะว่ามันมีอีกหลายฝั่งนะครับ ต้นนี้มัน เป็นการที่เราไม่ได้ปลูกด้วยหน่อนะครับต้นนี้ นี่ต้นนี้คือ เราปลูกด้วยต้นสูงประมาณนี้เรามาตัดให้ประมาณสักเม็ดหนึ่งนะครับ มันก็จะได้ลูกเร็วแต่มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับประมาณสี่ห้าหวีนะครับ นี่นะครับ ตรงนู้นนะครับตรงนู้นยังมีอยู่ตอนนี้ก็มาตามรักษาต้นไหนที่มันเป็นตายพลายรากเน่านะครับ ช่วงว่างๆก็มาซ่อมนะครับดูซูมให้ท่านผู้ชมดู นะครับตรงที่ไกลๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสวนน้อยหนานะครับ